มีคนประเภทหนึ่งอ่ะที่คิดว่าคนตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่เงินหลักพันแล้วก็แบบไม่ต้องหวังอะไรมากกับชีวิตเขาก็ได้หลักพันเวลาคนมันหวังหลักหมื่นก็ได้หลักหมื่นคนหวังหลักแสนก็ได้หลักแสนคุณรู้ไหมว่าเมื่อผมจะเล่า story ให้ฟังว่าผมเมื่อเมื่อตอนนั้นเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนี่ทุกคนหันไปมองสวยไหมตรงนี้นี่นี่ทีมงานสวยไหมเนี่ย
สวยมากสวย สวยมาก
แต่ก่อนเนี่ยผมไม่คิดว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งนี้ ผมไม่คิดว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งนี้ผมก็เลยไม่ได้สิ่งนี้ ผมแต่ก่อนคิดว่าตัวเองมีคอนโดก็เจ๋งแล้วมีคอนโดริมแม่น้ำอันหนึ่งก็เจ๋งแล้วตอนนี้พอผมมานั่งดื่มวันหนึ่งคิดว่าฉันต้องการแบบ ที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา สวยๆ เป็นของฉันเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกความลับกับพวกคุณแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเองคู่ควร ผมคู่ควรกับเงินพันล้านผมคู่ควรกับเงินเข้ามาเดือนละไม่จำกัดหลักสิบล้านหลักร้อยล้านไม่จำกัดปีหนึ่งหลักร้อยล้านไม่จำกัดนะครับบางร้อยล้านหรือหรือเพิ่มมากขึ้นทุกวันตอนนี้เนี่ยผมก็ปรับตัวเองคู่ควรกับหลักหมื่นล้าน แล้วพวกนี้ผมหาเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีอะไรอะมีมรดกมีพ่อเอ่อมีมีคนน้นช่วยดันดันดันหลังไม่มีนะ ทำเองหมดเจ๋งเนี่ยแล้วทำภายในเวลาไม่นานด้วยแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะเจ็ดแปดปีที่แล้วไม่ใช่แบบนี้นะครับทุกคนข้อแรกที่จะเป็น affirmation เป็น affirmation หรือเป็น self talk คุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ self talk กันทั่วไปหมดเลยนะผมเป็นคนใช้คนแรกในประเทศไทยเลยคุณรู้หรือเปล่าผมเป็นเพราะว่าแต่ก่อนเขาใช้คำ affirmation ไงแล้วคนไทยก็ใช้ไม่รู้มีแปลยังไงไงผมก็เลยเอาคำที่คนใช้ง่ายๆคือ self talk นะครับตอนนี้ใช้กัน self talk เป็นชื่อเพจเป็นชื่ออะไรกันหมดเลยเต็มไปหมดเอาทำเป็นสินค้าที่อะไรมามาแต่ผมเป็นคนใช้คนแรกในประเทศไทยบัณฑิต อึ้งรังษีขอเคลมลิขสิทธิ์ตรงนี้นะครับไม่ได้เก็บค่าลิขสิทธิ์แต่ว่าอันนี้ให้ให้ทุกคนแต่ว่าเออแต่แต่จำไว้ว่า self talk มีหลายระดับโอเคไหม self talk มีหลายระดับข้อหนึ่งคือ self talk ที่ดีที่สุด I am so happy and grateful now that large sums of money large sums of money ก็คือ เงินก้อนใหญ่ๆหลายๆก้อนจำนวนใหญ่หลายๆก้อน large sums of money come to me easily and quickly มาหาฉัน ง่ายๆและเร็วๆ I am so happy and grateful now that large sums of money come to me easily and quickly ฉันฉันมีความสุขและกตัญญูมากฉันมีความสุขและขอบคุณมาก ที่เงินก้อนใหญ่ๆหลายๆก้อนจำนวนมาก เข้ามาหาฉันอย่างง่าย และ เร็ว คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่เชื่อสิ่งนี้คุณ คนคุณพูดกับตัวเองทุกวันนะพูดเรื่องนี้แล้วคนแล้วอย่าไปห้ามไปรับโปรแกรมอื่นเข้ามานะใครที่พูดค้านแบบนี้เลิกคบไปสักพักหนึ่งโอเคป่ะคนที่บอกว่าเนี่ยเงินแม่งไม่ได้หาง่ายเงินไม่ได้เงินไม่ได้หาง่ายๆนะเว้ยเลิกคบไปพักหนึ่ง เขาจะมา influence คุณ เขาจะมามีอิทธิพลต่อคุณนะครับ ทุกคนถ้าอยากรวยคุณต้องเลิกคบสักพักหนึ่งโอเคป่ะ สักพักหนึ่งเวลาคุณพลังงานแข็งแกร่งค่อยว่ากัน โลกนี้นะผมบอกได้เลยมันง่ายกว่าที่คุณคิด เนี่ยถ้าคุณมาเรียนคอร์ส quantum jump กับผมนะเนี่ยกำลังจะผมกำลังผมเริ่มอัดคอร์สแล้วนะคุณ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสอนในให้ให้ดูนิดนึงเดี๋ยวจะสอนให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึง จริงๆอ่ะเป็น intro ที่อยากจะเก็บไว้ในคอร์สด้วยนะครับ แล้วให้คนในบ้านได้รู้ด้วยว่า เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยแล้วผมบอกได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยคำว่าควอนตัมกับคำว่า parallel reality ควอนตัมคืออะไรควอนตัมควอนตัมก็คือเอ่อเป็นอันหน่วยที่เล็กที่สุดของในฟิสิกส์นะครับ มีอะตอมมีตั้งแต่เป็นโมเลกุลเป็นอะตอมอะตอมคือเล็กสุดแล้วก็ยังมี subatomic อีกอะตอม subatomic อะตอเอ่อ particle นะครับอนุภาค sub อะตอมแล้วก็ยังมีควอนตัมคราวนี้ควอนตัมนี่คือแบบว่า เวลาเราพูดถึง quantum field quantum field ก็คือสนามที่ว่างเปล่า สนามที่เต็มไปด้วยเอ่อเหมือนเป็นเป็นเต็มไปด้วย power นักวิทยาศาสตร์ใช้คำว่า quantum field หรือความว่าสนามควอนตัมใช่ไหมแต่จริงๆก็คือ source ครับเป็นที่มาของเราที่มาของพลังงานทุกอย่าง บางคนใช้คำว่า God บางคนใช้ว่าจักรวาลนะครับ quantum field สนามควอนตัมก็คือทุกอย่างที่เป็นไปได้อยู่ที่นั่นหมดเลยถ้าคุณสร้างจากที่นั่น ถ้าคุณใช้ความคิดจากที่นั่น คุณเมื่อไหร่ที่คุณกลับไปถึงที่ quantum field หรือกลับไปที่ source หรือที่เชื่อมจุดกับพระเจ้าจากจักรวาล คุณสร้างจากที่นั่นทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลย แล้วคุณสามารถเลือกเลือกความจริงแบบไหนก็ได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่แม่งมหัศจรรย์มาก โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น intro ของ quantum jump นะครับก่อนผมอยากจะให้คำนิยามหน่อยคร่าวๆของ quantum jump ว่ามันคืออะไรทุกคนจะได้เข้าใจนะ อธิบายคร่าวๆ quantum jump คือการกระโดดไปอยู่มิติใหม่ หรือความจริงอันใหม่ จัมก็กระโดดใช่ไหม ไปสู่ความจริงอันใหม่ ที่คุณเลือกนะครับนักวิทยาศาสตร์นี่นักวิทยาศาสตร์ยอมรับแล้วนะครับว่าโลกนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า many worlds theory ทฤษฎีของโลกที่มันมีหลาย ๆ โลก และคุณนะมีหลายเวอร์ชันไม่จำกัดด้วยซ้ำแบบ infinity เลย มีเวอร์ชันคุณเป็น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 ราชาเวอร์ชันคุณเป็นมหาเศรษฐี เทียบเท่าบิลเกตมีเวอร์ชันคุณเป็นเอ่อ princess เป็นอะไรก็ตาม หรือเป็นยาจกก็มี เป็นดาราหล่อสุดสวยสุดก็มีทุกเวอร์ชันของคุณแค่จะเลือกเวอร์ชันไหนนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอคร่าวๆนะครับ Quantum jumping กับ parallel reality shifting may sound like a difficult and intimidating concept อีกอันหนึ่งเนี่ยที่จะต้องอธิบายคือ parallel reality Parallel parallel นะครับ parallel ปีเทียบขนาน ความจริงที่เทียบขนานกันหมายถึงมีความจริงหลาย ๆ อันนะครับ เหมือนกับเหมือนกับมีทางมีคุณขับรถไปเนี่ยมันมีมีอะไรมีไฮเวย์มีไฮเวย์บ้างมีเอ่อ express มีทางด่วนมีตึ๊ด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 สามสี่อันคุณเลือกทางไหน คุณก็ได้ choice นั้นแล้วก็ไปทางนั้นเลย แล้วมันก็ไม่คุณก็จะไม่เห็นทางอื่นแล้ว คุณก็เห็นแต่ทางนั้น แต่ตอนนี้คุณโฟกัสแค่ทางเดียว ก็คือทางที่ชีวิตคุณอยู่ แต่คุณยังไม่เคยไปเลือกทางอื่นแล้วได้อีกชีวิตหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นรู้สึกว่าเป็นความเข้าใจเอ่ออะไรที่concept ที่ยากยากนิดนึง แล้วก็เอ่ออะไร intimidating คนจะเข้าใจยากแต่ผมจะอธิบายให้ฟังเข้าใจง่าย ๆ นะครับ ทุกคน but they are actually quite easy to do แต่ว่ามันง่ายที่จะทำเนี่ยพูดถึง parallel jumping พูดถึง quantum jump นะครับ quantum jump และก็อะไร parallel reality shifter หมายความว่าคุณเปลี่ยนเราปรับความจริงแบบนี้เลยนะ เราไม่ใช่แบบว่าค่อยๆ ขยับความจริงทีละนิดทีละนิด โอ้ยโบราณยาก คนเนี่ยชอบคิดว่าการเปลี่ยนมันต้องเป็นเรื่องยาก และนั่นมันเลยเป็นเรื่องยากสำหรับเขา การที่เขาจะเปลี่ยนจากคนที่ได้ทีละหลักพัน คนที่ได้เเห็นเงินหลักพันเป็นเรื่องเยอะ ถ้าคุณเนี่ย คุณไปเห็นคนที่มันคุยกันเป็นทีหลักเดียวกันทีหลักสิบล้านยี่สิบล้าน คุณจะนึกว่าอ๋อโอเค จริงๆ ก็มีคนประเภทนี้อยู่ในอยู่ในโลกด้วยทำไมฉันไม่ไปเป็น jumping ไปอยู่เป็นคนประเภทนั้นล่ะ จริงไหมโอเค but they are actually quite easy to do แล้วมันง่ายที่จะทำ we often time do this และคุณเนี่ยจริง ๆ แล้วทำเรื่องนี้โดยไม่ได้รู้รู้ตัวด้วยซ้ำคุณกระโดดข้ามความจริงแต่ละอันโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำคุณทำทุกวินาทีนะทุกๆวันอ่ะจริง ๆ แล้ว ผมพอยิ่งผมศึกษาเรื่องนี้นะผมว่ามันว้าวมากมันแล้วผมบอกได้เลยนะ เรื่องควอนตัมนะ คุณเป็นคนแรก ๆ ที่เรียนในประเทศไทย จริง ๆ ตอนนี้มันเริ่มเป็นอะไรอะเริ่มจะคนในเมืองนอกเอ่ออเมริกานี่เริ่มพูดกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่องถึง quantum jump เรื่องของความจริงคู่ขนานเรื่องของ multiverse นะครับ quantum jumping อ่ะโอเคคราวนี้นิยาม quantum jump is is the process by which มันเป็น process ที่เพราะนั้นเป็นกระบวนการที่คนคนหนึ่งเปลี่ยนสภาวะของตัวเอง เปลี่ยนสติของตัวเองไปสู่ความจริงที่แตกต่างที่แตกต่างจากตอนนี้ที่ประสบอยู่ โดยการใช้พลังจิตและพลังอารมณ์
ใครที่แบบลงเป็นคอร์สออนไลน์ราคาเต็มอยู่ที่
อืม
ห้าหมื่น บาท วันนี้ราคาพิเศษที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
อืม
แต่ว่าถ้าใครอยากมาเจอตัวอาจารย์มารับพลังงานทุกคนมันดีมากครูมาทุกรอบสุดเลยค่ะแต่ว่าคลื่นมันดีแล้วก็สุดยอดมารับพลังงานจากอาจารย์เลย แถวหน้าสุดนะคะเป็น วี ไอ พี พิเศษ ราคาเต็มจะอยู่ที่ หกหมื่น บาท วันนี้ราคาพิเศษจะอยู่ที่
อืม
สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แล้วได้คอร์สออนไลน์ไปด้วย ใครสนใจคอร์สไหนนะคะ เพื่อนๆไปลงทะเบียนได้เลยที่ ไลน์ แอด cat bundit นะคะ โอเค
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ